เป็นผ้าไหมมัดหมี่สำหรับวันเสาร์วันนี้นะครับ เสาร์ที่สามสิบ ฝนฟ้าตกชื่นฉ่ำทางภาคอีสานใต้ทางสุรินทร์นี่ตกชุ่มฉ่ำนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนละ ดูสิครับวันนี้เป็นผ้าอะไรเป็นทอ เป็นทอยกลูกแก้วแล้วมัดหมี่เป็นลายโคมขอนะครับก็คือลายประยุกต์จากพวกตะเกาะตะเกาแล้วเอามาใส่ดอกอ่าเป็นที่เรียกว่าปากกานั่นแหละครับ เรียกรวมๆว่าลายโคมขอนะครับลายโคมขอ ดูสิครับถูกตาต้องใจไหมสีอะไร ออกเป็นสีน้ำปลายๆของการย้อมด้วยครามนะครับ แล้วก็ตัดสีให้เข้มขึ้นอีกเป็นสีออกน้ำเงินอ่อนที่ที่เป็น หน้านาง เป็นเทคนิคเป็นอารมณ์ของช่างนะครับสวยดีทีเดียวหน้านางชายครุยครบครับ ราคาล่ะหมายเลขล่ะราคา สามพันแปดร้อย บาทหมายเลข J สอง สี่ สี่ สอง J สอง สี่ สี่ สอง เป็นผ้ามัดหมี่นะครับสนอกสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ